วันที่ 5 พฤศจิกายน มีข้อความจาก Facebook แฟนเพจคลินิกแก้หนี้นะคะของหน่วยงานราชการนะคะโดยกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยว่าจากกรณีมีข่าวบิดเบือน เรื่องใครเป็นหนี้ไม่ถึง2ล้านให้รีบลงทะเบียนด่วนรัฐจะใช้หนี้ให้นะคะ แล้วก็มี คำแถลงจากคลินิกแก้หนี้ว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อความเรื่องใครเป็นหนี้ไม่ถึง2ล้านรีบลงทะเบียนด่วน รัฐใช้หนี้ให้โดยพบว่าพาดหัวข่าวดังกล่าวบิดเบือนเนื่องจากคลินิกแก้หนี้บายแซม ไม่ได้ใช้หนี้ให้กับคนที่มีหนี้ไม่ถึง2ล้านบาทความจริงคือคลินิกแก้หนี้บาย แซมช่วยลูกหนี้ให้สามารถ ผ่อนชำระหนี้ได้ตามความสามารถโดยรวมหนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน รวมเงินต้นไม่เกิน2ล้านบาทไว้ที่เดียว ผ่อนจ่ายที่เดียวตัวอย่างเช่นหนี้ 10,000 บาทผ่อนแค่เดือนละ120 บาทต่อเดือนหนี้ 100,000 บาทผ่อนแค่ 1,200 บาทต่อเดือนดอกเบี้ยอยู่ที่ 4-7% ต่อปีบทสรุปของเรื่องนี้คือคลินิกแก้หนี้บายแซมไม่ได้ปล่อยเงินกู้ไม่ได้ใช้หนี้ให้เราช่วยลูกหนี้ผ่อนชำระได้ตามความสามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center 02-610-2266 หรือ www.clinickkaeni.com นะคะ สำหรับใครที่เป็นหนี้นะคะ เกิดปัญหาในเรื่องการชำระนะคะขาดสภาพคล่องต้องการประนอมหนี้นะคะ ติดต่อที่คลินิกแก้หนี้นะคะ บายแซมนี่นะคะจะมีลิงก์ของFacebook แฟนเพจของ เว็บไซต์นี้ให้นะคะใครเป็นหนี้ต้องการอยากเจรจาอยากจะประนอมหนี้อยากจะหาวิธีการชำระหนี้แบบละมุนละม่อมเพื่อการ เป็นป้องกันการเป็นหนี้เสียและส่งผลต่อให้เราขึ้นแบ็คลิสต์เป็นเครดิตบูโรนะคะก็ติดต่อที่คลินิกแก้หนี้ได้เลยค่ะและส่วนที่ว่าข้อมูลที่ว่ามีหนี้ไม่ถึง2ล้านให้ลงทะเบียนไว้และรัฐจะใช้หนี้ให้ทางคลินิกแก้หนี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเป็นแค่ข่าวบิดเบือนนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ จากช่องคุณป้าขาเลาะค่ะสวัสดีค่ะ